ครับวิธีการทำกราฟนะครับก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยแรกให้เราล็อกช่องตารางครับ ที่เราจะเอามาใส่ในกราฟครับ สมมติผมล็อกช่อง สองช่องนี้ แล้วก็กดมันตรง insert นะครับกราฟ มาตรงกราฟ เราก็เลือก ว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับนี่ตรงนี้ อันนี้ผมลองใหม่ครับ เนี่ย ขึ้นมานี่ วิธีการเอากราฟออกมานะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับก็จะมี ให้เลือก หลายแบบ อันนี้เป็นสี ครับ อันนี้เป็น ตรงนี้ครับ ตัวข้างล่างครับผมก็มีอะไรมากครับวิธีการหาทำกราฟง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ครับผม